ไปหยังเนี่ย
มาเบิ่งอันเนี่ยดอกสีส้มๆเนี่ย
ดอกสีส้ม
แม่นมาเบิ่งดูมันดอกอีหยังพี่น้อง
ดอกอีหยังน้อดอกจาน
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นดอกจานบ่ มาเบิ่ง แสงมันกินหยัง
กินน้ำหวานดอกปีบ
เอา
กินน้ำมันดอกปีบ
แม่น
กินกระเทียมตัวใส่นั่นเขาไปขายต่อดิ
เออเอาดอกมันลงเลย
เนี่ยเพิ่มเห็นปะ
เออนั่น
มันมีน้ำหวานมันเด้นี่เนี่ย
อืม
ทุกคน
หวาน
ว่าอุ้ยนี่ตัวเพิงตัวเพิงเกาะแม่อันนี้เพิ่นเก็บไปขายบ่โอ้
แม่น
โอ้เก็บให้ข้าเจ้าข้าเจ้าสิมาเอา นั่นเนี่ยเนี่ยไปเก็บน้ำเหล้าด้วยนั่นน่ะ คุณน่ะทุกคน ดอกปีบ อันนี้เขาจะเอาไปเฮ็ดหยังกินแสง
เอาไปซุป
เอาไป
แกง
ซุปเอาไปแกง
แม่น
อืมแกงใส่ดูกหมู
หรือว่าซุป ซุปใส่แบบซุปร้านก็ได้ซุปใส่แบบมะม่วงบอหนอขมบออย่างก็ได้
อ๋อ เป็นอีก เมนูที่ยังบ่เคยกิน เนาะแล้วมันมีรสชาติขมบ่
บ่บ่ขมแซ่บนี่
บ่ขม
แต่อยู่บ้านอยู่บ้านมีดอกอันนี้นะอยู่ซำเหนือก็มี
อืม
แต่ว่าอยู่เชียงขวางนี่หลายหลายทุกคนขี่รถไปเจอได้ก็เห็น
โอ้คุณน่ะ
ไปเดิน
เบิ่งต้น
ต้นมันแม่
คุณน่ะ คุณน่ะ
เบิ่งต้นพี่น้อง
คุณน่ะดอก นี่มาเก็บมาเก็บ นี่ดอกมันก็จะหล่นลงพื้นแล้วเพิ่นก็จะเก็บนี่ทุกคนนะ เอาไปเก็บซอยก่อน เก็บซอย
เก็บเอาก็ได้นะบอกว่าเก็บซ้อยเลย
บ่เก็บเอาก็ได้หว่า
โอ้ชันต้นมันก็
สั้นต้นได้บ่
นักเป็น
เบิ่งหลายพี่น้องพูดนะ
นี่มาถามเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเก็บหลานเพิ่นเอาไปส่งใส่
เจ้าเอาเขาเจ้า
ถ้าเจ้ามาเอาอยู่บ้านเลยหว่า
ก็จะสั่งเอาบ่
เนี่ย
อืม
นี่ขั้นเฮาเก็บแบบนี้แล้วเฮาต้องมาตากแดดบ่
เออตากแดดก็ได้เพิ่นเอาไปต้มเอาไปต้มตากแดด
โอ้ เออเพิ่นเอาไปตากแดด
แล้วก็เอาไปทอด
เอาไปตากแดดแล้วไปทอด
แซ่บ
อืมแล้ววันนี้เฮาขายคันเฮาตากแดดแล้วเฮาขายโลเท่าใด
เออโลนึงอันสามสี่สิบพันผู้เลย
โอ้
สามสี่สิบพันกะแปดสิบบาท
หลายละ
ต้องแบบว่ามันแห้งแต่ว่า คือน้ำหนักมันเบานะถ้ามันแห้งอะอืมเบิ่งดูเลย เอาพี่น้องอันอย่าว่าบ้านนอกเด้อเพราะว่าบ้านเฮามันบ่มีนะอยู่ไทยนะแต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่โซนทางเหนือของไทยมีบ่แต่ภาคอีสานบ่เห็นมีนะคะ ถ้าผู้ใดมี พี่น้องคอมเมนต์มาแน่เด้อเห็นคลิปนี้ไผเคยเอาไปเฮ็ดเมนูใดทักมาแล้วคอมเมนต์มาคุยกันจ้าแต่ว่าแพรวพราวยังบ่เคยกินเทื่อ
ยังบ่เคยกินบ่
บ่ยังบ่เคยกิน นี่
เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย แต่อ่อนซ่อน
นี่
ปลูกเอาอ่ะแต่เมื่อต้นน้อยๆหลายคือมันเขาคือเรามันขึ้นเองคือเนาะ
ต้นนี้จักปีปลูกเอง สิบปลายปี ทุกคนดอกหลายหลาย แล้วฮูบ่ว่าแถบเนี่ยเขาเจ้า
สิบสอง
เขาเจ้าปลูกเต็มเลย พูดน่ะเขาเจ้าปลูกเต็มเลยทุกคน
มันก็มีเนาะ
แมนเขาขับรถมาแบบว่าดอกสีสมๆเต็มคือจังดอกจานเลยทุกคนเต้นโมเมนดอกจาน
อือ
พี่น้องดอกจานเนี่ยเฮียละ
เอ๊ นี่
ไส
เนี่ยดอกสดๆมันเพิ่งมันเพิ่งตกลงนี่เด้
มันตกเมื่อกี้นี้
โอ
เนี่ยเห็นบ่
้
มันก็จะเป็นปุ่มๆ
อืมเป็นปุ่มๆ <laughs> คือไผวะอย่าว่าคือเฮาเด้อ
เจ้าก็อีแสง
ว้าย
เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นว่า
ฮะ
อยากอยากเห็นเฮ็ดเมนูนี่
โอ้ยเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดเมนูให้เบิ่ง
อืม
คันเฮาเอาเมื่อไทยเฮาสิไปเฮ็ดหยังกิน
เขาจะเป็นยังกิน
แม่น
เอาไปแกงใส่ดุกหมูก็ได้หรือเอาไปซุปก็ได้นี่นะ
อ่า เอาไปเฮ็ดหยังได้อีกทอดบ่หน่อยว่า
บ่เคยกินนะนั่นนะ
อู้ทุกคน
เคยกินแต่ซุปแล้วก็ต้ม
เป็นตาสะออนพู้นน่ะโอ้บ่เคยกินจักเทื่อเนี่ยเห็นบ่เป็นตาสะออนคักพู้นน่ะ
เคยกินตั้งแต่ตอนยังน้อยเป็นสิบปีแล้วบ่ได้กิน
ดอกมันบ่มีกลิ่นหอมเดะมันบ่มีกลิ่นหอมแต่ว่าเกสรมันจะหวานแม่นบ่แซง
หวาน
อืมเป็นตารักเนาะ
ตอนยังตอนยังน้อยมักมักเฮ็ดจังซี่เด้
เออ
เฮ็ดแล้วก็ดูดกินน้ำหวานมัน
อืม
อืม
แต่ว่ายังเราก็บ่ได้กินเป็นสิบปลายปีแล้วอยากกินอยู่เนี่ยไปซุปใส่หน่อขมก็ได้
มาเห็นแต่อยู่ลาวนี่แหละทุกคนมีอิหยังอีกหลายอย่างที่เรายังบ่เคยกินเลยเรายังบ่เคยเห็น
สะอ่อนเนาะ
เออสะออนอีหลี
อยู่ไทยเอิ้นดอกอีหยังน่าจะมีอยู่ไทยก็น่าจะมีแต่บ่ฮู้
มีอยู่หว่า
แต่บ่ฮู้
ถ้ามีต้องอยู่โซนทางเหนือ เนี่ย
แม่นพี่น้องผู้ใดเคยเห็นแล้วก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อว่ามีบ่นะแต่อยู่ลาวเขาน่าจะมีแล้วเนาะน่าจะเห็นแล้ว
แม่น อยู่ลาวอยู่ลาวหลาย
แต่ว่าอยู่เวียงจันทน์ก็ซ่องยากเด้ออันนี้เนี่ยก็บ่สู้เห็น
อยู่เมืองเหนือเมืองหนาว
แม่นอยู่ซำเหนือเชียงขวางนี่เออยังเห็นหลายอยู่อันนี้นะดอกอันนี้นะดอกปีบ
เออเอาไปตากเฮ็ดได้เมนูได้อีกเนาะทุกคนเนาะอะเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดเมนูอันนี้แหละเนาะถ้าเบิ่งเด้อทุกคนเด้ออะมาคลิปนี้กดไลก์กดแชร์จ้า
แม่น ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเมนู